เต็งมาจับตรงนี้ลูก จับตรงนี้ จับตรงนี้ ไม่ไปจับ
พี่หลองแล้วเสือคิมไปไหน
เลิกนะครับ เอาเหรอ ครับเลิกตอนอายุ24เลิกอายุ23
โอ้ยเดี๋ยวนี้เป็นเถียแล้วแวนบ่
ครับ
ไอ้ไม่เอาไอ้ทุเรียนมาพ่อตัว
ขายทุเรียนแล้วก็หลายอย่างครับ แล้วก็ร้านทองด้วยไปแล้ว
เดี๋ยวเสียร้องก็จะไปซื้อ เดี๋ยวนี้กำลังซื้อควยไว้ซื้อควยไว้
โอ้ยควายก็ไม่สวยของเขาเลย
ซื้อ
นี่จะกล้วยหน่อยครับ
แน่นอน
ควายไม่ได้เป็นสวยหรอกว่างดี
มันเป็นกล้วยงามนะกล้วยไทยกล้วยงามมันแข้งพวด
โอเมียเจ้าต้องไปหาแบ่งเขา
มันบ่มีคนเลี้ยง เขาก็เลี้ยงบ่เป็น
เอาสิ ก็เท่าดิ
กับพ่อเลี้ยงได้แต่ว่าพ่อเฒ่าคือสิเลี้ยงบ่ได้หรอกครับ กล้วยไทยเนี่ยวะ
เฮ้ยไอ้ว่าเท่าตัว
ตอนเราเลี้ยงบ่เป็น
แต่เราเลี้ยงบ่เป็น
เสียร้องเสียร้อง
เป็นไรหรอก เองก็ไม่ดื่ม
เจ๊มา
เอา โอ้คือเฮียแตกแล้ว ไม่สวยนะครับ พี่เมียข่อย
เตงนะใช้งานหลวงนะเตงอ่ะ
เมียข่อยเป็นคู่พี่เอกกับตำรวจ
พูดด้วย
สวัสดีครับเกือบ200กว่าคนนะครับบรรยากาศเศร้าๆ
เอามือลงเอามือลง
เลือกตั้งนะครับเด้อคนไหนที่อยู่กรุงเทพกทมก็เลือกตั้งได้นะครับนะ ครับสวัสดีครับผมนี่ครับ
บอกเป็นหน่วยเลือกตั้งพี่เชิญชวนมา
มา เชิญชวนนะครับมาเลือกตั้งครับที่เขตแถว ไหนครับเนี่ย บางโคนะครับบางโคใครอยู่แถวบางโคก็มาเลือกตั้งนะครับนะ เขตบางโคนะครับนะก็มาเลือกตั้งได้ที่หน่วยนี้เลย นะครับก็จะเห็น บรรยากาศผมมาตั้งแต่ตี 3ทำมาเตรียมงานนะครับนะ ตั้งแต่ตี 3เลยนะครับนะ แฟนก็เหงื่อย้อยยำยางเลยครับผมพอร้อนมากครับผม ขนของตั้งแต่ตี 3:30ครับผม ครับก็มีท่านนายตำรวจมาช่วยนะครับผม แล้วคุณครูแฟนผมนะครับ สุดยอดบรรยากาศนะครับนะมาเลือกตั้งนะครับเด้อ เลือกตั้งเลือกตั้ง ผู้สาวหลายๆเด้สาวคู่ สาวคู่กันหลายเด้ เรียนท้องหลวงครับ พี่ คู่หลายเด้ โอ้ร้อนครับอากาศร้อนมากนะครับเนี่ย เหงื่อแตกแล้วผมเหงื่อย้อยมันอย่างละ บรรยากาศนะครับเด้อ อันนี้ก็น้องครับ อันนี้เมียข่อยเฮียย้อยยำยางแล้วเมียข่อยจมแล้ว ปีหลังใส่บาตรอยู่เด้อเนี่ย มีบัตร ยังวะ ฮ้อนมาก ร้อนมากครับผม อากาศร้อนมาก นี่ก็มาเรียกตั้งได้เด้อครับเด้อ อยู่ใกล้แถวบางโคนะครับนะ <coughs> สวัสดีก้องไผ่ด้วยนะครับ ก้องไผ่นะครับ <coughs> แม่หน่อยไอ้หลอง อยู่ นั่นไหมครับบ่อยู่เด้ เบอร์ใดมาแรงครับพี่หลองเบอร์ใดมาแรงครับผม
ลุงตู่สู้ๆฮะ
ไม่เบอร์ไหนมาแรงครับ เบอร์ใดมาแรงครับ
แรงทุกเบอร์แรงทุกเบอร์ครับ
ตอนนี้ ครับ
แรงทุกเบอร์
แรงทุกเบอร์นะครับ <laughs> บ่แม่นคนกรุงเทพขึ้นไปเลือกตั้งครับประเดี๋ยว <laughs> อันนี้ผมมาซอยครับมาซอยงานเขาเจ้า
รายงาน
โยกขวางตั้งแต่เช้านะ ฮอดค่ำแล้ว
ดีใจที่มีเลือกตั้งวะ
ดีใจที่มีเลือกตั้งนะครับนะ <laughs> วันนี้มวยเด็ดนะครับนะมวยเด็ดก็เอาไปนะครับผมมวยเด็ดนะครับผมชอบไปทางที่วิวเพชรโกศลเหมือนกันนะครับนะวิว ไอแสงมณีมันให้มาแล้วไม่อยากขัดมันนะครับ แสงมณีมันให้มาแล้วนะมันให้วิว แต่ผมว่าวิวหยุดไปนานนะครับผมคมเพชรก็ไม่หมูนะครับนะเอาผมยอมขัดเลยดีกว่าผมเชียร์ไปทางที่คมเพชรนะครับนะเชียร์คมเพชร ลองจีบสาว สาว จีบได้เมียเขาอยู่พี่ สาวคู่หลายได้พี่ การเลือกตั้งนับแถวบางโคได้ไต่ทางด่วนมาได้มูเจ้า ผมคู่ชกผมตัวใหญ่มากนะครับนะชาวญี่ปุ่นสูงใหญ่แล้วก็เป็นนักมวยที่ ต่อยยาก เข่าด้วยเป็นมวยด้วยนะครับคู่ชกผม วันที่10นี้ไม่รู้จะมีแรงไปสู้เขาหรือเปล่าใหญ่สูงยาว แทงเข่าผมแรงผมย้ำไปที่เลยแล้วตีผมแห้งแล้ว เบอร์3กับมาแห้งครับเบอร์0กับมาแห้ง
เบอร์3แรงสุด
เบอร์ยังก็ครับ
เบอร์3แรงสุด
อ๋อนี่เขาจะว่าเบอร์3กับเบอร์0
เบอร์0เนี่ยผมมีแรงเพราะว่ามันปิดพัดลมไง
ผมบอก
เออ
โอ้ย <laughs> หาขวมึงเอ้ย กูละลงบอกว่าเบอร์3มาแห้ง <laughs> มักเบอร์ได้ครับผมยังไม่รู้ว่าเบอร์ไหนเป็นเบอร์ไหนนะครับนะ โอ้ยตาย ปากเป็น ตาสั่ง <laughs> ผมก็พูดนะว่าเบอร์ไหนแห้งสุดโอ้ยเบอร์3มาดิห้าขวบเอ้ยอย่าบอกเบอร์เด้อไอ้ ลอง เว้าเลี้ยงมวยดีกว่าครับผม นะครับ เขาจะว่ามาแห้งอยู่ตัวบ่บอก นะครับมวยวันนี้นะครับผมคู่เอกเอาไปเลยผมเพชรแต่ผมไม่ได้ดูนะผมก็ต้องยืน อยู่นะครับยืนดูกล่องดูหีบนะครับยันค่ำเลย นะครับนะ
อ๋อมันหลงหรือเปล่า แถวนี้
ก็แถวนี้
เมียข่อยแต่งสุดสวยดิ เฮียย่อยแหละเฮียย่อยมันยังน่ะ
เดินไปเอาน้ำให้ล้างมือจักบาทนะ
น้ำอะไรน้ำเปล่าบ่
น้ำเปล่าเออ
โดนนอกแน่ เบอร์ตองเด้อเบอร์24งามสมัยก่อนอยู่สอ เอาน้ำกินบ่
เอาน้ำกินมาล้างมือจักบาทแน่
จ้าเดี๋ยวเอาให้นะจ้าไลฟ์สดแป๊บนึงได้ไหมจ้า
โอ้ยเจ๊เขาจะจับอันนี้มัน
เขาจะจับอันไหนจ้าเมียจ๋า
ไปเอามากไปเอามาเร็ว
รักเมียจ๋านะ รักเมียจ๋านะ เออโอ้ยหนอนใส่ใครแกวะ
เดี๋ยวน้ำไปแม่บ้านให้คุณนายก็ได้ว่า
ครับ
บอกแม่ว่า มาก็ตี 3เลย
ตี 3ไปเลยครับตื่นตี 3แล้วก็ออกมาตี 3 ครึ่ง
หายคุณกู้หายเลย
ครับ เดี๋ยว ดื่มน้ำนะจ๊ะเย็นๆจะได้ใจเย็นคุณครู
ใส่น้
ไปค่ะ
ตำรวจก็ดีดีมันก็มาซอยพวกนี้ก็ได้ วิว แน่นอนผ่าน ผมไม่ชอบวิวนะครับหยุดไปนานนะครับวันนั้นก็ต่อยกับภูมิเพชรก็ แต่บรรยากาศนะครับนะไม่มีเสียงเฮไม่มีอะไรนะครับนะ ผมชอบไปทางคมเพชรครับหายใจอยู่เรื่อยๆอยู่ เอาไปเลยทีเด็ดนะครับ คมเพชรนะครับผมจะขัดกับแสงมณีหน่อยนะครับวันนี้ ผมเชียร์คมเพชรนะครับวันนี้แสงมณีมันให้อะไรนะมันให้วิวมันก็ให้วิวมันอยู่ด้วยกันมันเคยอยู่ด้วยกันอ่ะ เอาไปทางคมเพชรครับผมทีเด็ดไปเลยมีหมัดมีเตะขา มีเตะขามีต่อยหมัดวงในก็ไม่กลัวแต่ไม่พลาดโดนศอก ผมเชียร์ไปทางที่คมเพชรศิษย์สารวัตรเสือครับผม ของแท้เด้ ไปอยู่น้ำของแท้เด้มูเจ้า ไปของแท้เด้ บรรยากาศนะครับนะเก็บ เรียกตั้งตื่นตั้งตี 3จริงนะครับนะมาเก็บของมาเลยเนี่ยเอาผมไปขออนุญาตที่ซอยเพิ่นกันเด้อ เดี๋ยวสิว่าค่าตะไลสอกได้สดอยู่นั่นแหละเนาะ ผมฝากเชียร์ผมด้วยนะครับวันที่10เดือนหน้านะครับนะผมจะรอดยืนได้5ยกไหมคู่ชกผมเก่งมากนะครับสูงใหญ่ สูงแม่งเกือบ180อ่ะ มันเปรตหรือคนวะน่ะ ว่าไม่ใช่คนนะมั้งเนี่ย ก็ลูกน้องแสงมณีกันเลยวิจารณ์เนาะครับ ผมเอาไปทางที่วิวไอทางพรมเพชรนะครับพรมเพชรมีหมัด มีเตะขาก็ใช่อยู่นะครับวิวไปต่อยมวยสากลสมัครเล่นนะครับแต่เวลาขึ้นบนเวทีแล้วมันไม่ได้ชกนานคนเรามันจะเป็นยังไงนะครับนะ เอาไปทางที่คมเพชรศิษย์สารวัตรเสียเย่ เย่เย่ เย่แห้งไม่ได้เมียก็อยู่ ตำรวจก็อยู่เย่ เย่ อ่ะอันนี้ก็ โอเคซ้ำนี้นะครับเด้อมันเรียกตังเด้อไปกรุงเทพ